ทุกคนครับเราไปถึงด่านปัจจุบันแล้วนะครับตอนนี้ โมเดิร์น เดย์ ตลอดที่ผ่านมานะครับที่ไม่ได้ถ่ายก็คือเราไปนั่งฟาร์มมา เย้ ในที่สุดเราก็เล่นจนจบ โมเดิร์น เดย์ รอบสุดท้าย มันจะมีบอสสามด่านนะครับแล้วแต่ละคนก็จะได้แบบไม่เหมือนกันด้วย โลกสุดท้าย คิด เราชอบอะบิ๊กเว็บบี แต่ลาก่อนเราต้องไปเล่นโมเดิร์น เดย์และ อ่ะสักด่านหนึ่งก่อนก็ได้ มันน่าเบื่อเกิน ถ้าเล่นจบ เออ ลิลลี่แพด บ๊ายบาย เฮ้อ เราจะเอาตัวอะไรก็ได้มาแล้ว อ่ะ นี้ เราเนี่ยเราเล่นดีๆ เราจะเล่นปืนใหญ่ ไอ้นั่นไอ้นั่นดีไหมมิไซโท เออไม่ใช่มิไซโท มิสเซลหรือเปล่า นะครับอ่านไม่ออกพอดีว่า อืม อันนี้มันสับยากนะเนี่ย มีสองตัวนี่เหรอครับทั้งเกมเนี่ย เฮ้ยโคโคนัทแคนนอนด้วย แต่มันถูกสุดแล้วนะ เออถูกมาก เราจะใช้แต่พวกนี้เท่านั้น ข้างบนเราไม่ต้องยุ่ง แต่เราชอบโบลิ่งเลย อันนี้อันนี้ เดี๋ยวกล้วยนะ อู้ทีเดียวจมเลยครับ อืมยิงไป ตรงนี้ด้วย เข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ด่านแรกนะครับ ขออนุญาตนะครับใช้อันนี้ด้วย เพราะมันขวางตาจริงๆ ไอ้นี่ก็มาอีกแล้วตัวดูดแสงอาทิตย์เนี่ย ตังเรามันไม่พอสักทีหรอกนะครับ อืม โอ้ โดนเอาไปแล้ว โอ้ยากอ่ะ เดี๋ยว เอาพวกมันไปก่อน โอ้ยปืนใหญ่ก็บางบาง แต่ยิงทีนี่เอ้ามันไม่ได้ยิงเลยกู หัวร้อนนะนี่ เออ อ่ะอะไร เออพัง พังให้หมด เออเอาตีมา มีอะไรไม่สน โอ้ข้างบน เองก็ถูกเกิน โอ้ยมาแต่ไหนเนี่ยสองตัวนี้ อ่า หลายด่านที่เรามีมานาน หลายด่านที่เราผจญภัยมาอย่างนานแสนนาน มันก็ได้จบลง ตั้งแต่ด่านอียิปต์ เราเล่นมาจบแล้ว ถือว่า กดไลค์ด้วยนะครับเป็น กดไลค์ด้วยนะครับกับความสำเร็จกับเกมนี้นะครับที่เราเล่นมาจนจบ ขอคนละไลค์และกดติดตามนะครับ โอ้ใช่ ลืมไปเลยว่าเราลืมถ่ายบิ๊กเว็บบีชเป็นจุดเซีย อันเนี้ยนีออนมิสเตอร์เกียร์ น้องตูดแล้วก็ฟาฟิลเตอร์นะครับ เราไม่ได้ถ่ายเลยนะพวกนี้ เออ นะครับสำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปกาดกดไลค์ กดติดตามนะครับบ๊ายบาย